ดูดูเดี๋ยตัวเขาย้างเนาดูไอ้ตก่ไั่นดูมันไส่้ปลายางเนาปลายางเยาะจะตายยังเนานี่ยด่อได้เลยครับได้ปลาเลยครับ

เดยดร้วยับป้าด้วยับ 这个我買啲给你用咯。

เตลุมับมครับปิดสันท 再来个。